ครับผมสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราจะวันนี้ผมก็ เอาเบ็ดมา เดี๋ยวลงรอบกบหนึ่งอัน เบ็ดปักอีกนิดหน่อย เบ็ดปักนิดหน่อยครับผม มาหากินแบบเล็กน้อยครับผม หากับข้าวครับ หากับข้าวพรุ่งนี้เช้า แล้วเดี๋ยวเราทำการปักเบ็ดจมครับผมใช้เหยื่อ เหยื่อปลาหมึกแห้งครับผม เดี๋ยวจะลองดูเทสดูว่ามันจะกินไหมผมก็ไม่รู้ไม่เคยปักเหมือนกันนะ ปลาหมึกแห้งนี่แหละเดี๋ยวทำใช้เป็นเบ็ดจมครับผม ครับผมไปทำการดักดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับผมว่าเป็นไงบ้างครับ ได้เวลากู้ครับผมเราต้องได้กินครับผม อุ้ยกบโดดตกใจ โอ้โหกบเยอะแฮะ ติดไหมเนี่ย นิ่งๆ เอ๊ะเหมือนมีครับผม มันมีเอ้ยเนี่ยเบ็ดจมน้ำครับ เบ็ดเปียกๆ โอ้ไม่ใช่ โอ้นู่นนู่นนู่นครับนู่นโดนครับ นู่นโดนครับนู่นโดนนู่นโดนนู่นโดน โดนอันนู้นโดน อันนู้นโดนแล้ว นี่ครับ นวบนวบเข้าไป นวบเข้าไปนวบนวบอีก แจ๋ว นี่ครับ ใหญ่หรือไม่ใหญ่หรือเล็กแค่นั้นเอง ฮะเดี๋ยวนะ นวบนวบนวบเลย อุ้ยใหญ่อยู่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ใส่ใส่ใส่สวยใส่สวยใส่สวย รักมาก่อนครับปลาดุกแน่นอน นี่ไง ปลาดุกครับ โอเค ตัวแรกครับผมฝากกำลังใจมาแล้วไปเดี๋ยวปลดก่อนครับ ลงแล้ว เนี่ยฮะปลาหมึกแห้งผม <laughs> เดี๋ยวผม ไปตวงดู ได้แล้ว อันนี้ เงียบว่ะ เงียบครับผม กบโดดเอ้ามีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว สวยเลยสวยเลยนี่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  นี่นี่ ไอช่อนไอช่อนจ้า อันนี้เป็นปลาช่อนครับผม นี่ครับ เอาละปั๊บมา นี่ไง หมดก่อนวิ นี่ครับช้อนสายสวย แจ๋ว ได้ผลครับผม อ้าว นะฮะได้ผลได้ผล ได้สวยครับได้สวยไปพอกันครับ โอเคครับได้สองตัวแล้วคืนนี้ซื้อสวกของไม่ครับ ลองสวกแล้วไป โอ้นั่นกบโอ้กบเยอะเว้ยนี่ นี่เป็นไง โอ้นี่ก็กบ โอ้กบเยอะจริงๆโอ้โห ครับสวัสดียามเช้าครับผมพ่อแม่พี่น้อง ฝนตก ไม่น่าเอ้ยลอยลาก ติดหรือเปล่าไม่น่าติด ไม่ไง ติดไหม โอ้ไม่ติดแล้วครับผมพอติดหมูดึงดังเลย อืมผมลากไปเยอะหมดเลย เอาก่อนอึ๊บ มันตกเฉยเลย อึ๊บ นั่นกบโดด เข้ารอบเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยลุ้นเดี๋ยวค่อยลุ้นรอบเดี๋ยวค่อยลุ้นรอบกันครับ รอบเดี๋ยวลุ้นสุดท้ายเลย เออ ไม่ยังโดดอยู่ยังลืมไม่เข้ารอบ โอ้โหเงียบทั้งนั้นเลยครับผมเช้ามา ว้ายไม่ได้เรื่องเลย เงียบครับผมเช้ามา โอ้ย ไปครับต่อ ลืมดีแท้เลยอุ้ย โอ้ยครับเทพี่น้อง อะไรมาหน่อย ไอ้กูคลักมาหน่อยนี้ เฮ้ยติดเลยเยอะหมดทุกอันเลย ตอนเช้า อืมอ่ะ งั้นครับผม ติดไหมนี้ เงียบ สนิทเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ถ้ามันติดเหมือนคงมาอยู่หรอครับ เช้าเลย ไปผมต่อเลยรอบอันสุดท้ายครับ รอบอันสุดท้ายจะโดนไหมเนาะ เฮ้ยกระจายกระจายอะ เฮ้ยอะ กระจายกระจายครับผม ต้องมีมั้งแหละ นี่ไง <laughs> นิ่งเลยมึงอุ้ยกระจายเลย โอ้โหเราปิดไว้อย่างดีครับผม โดนนะผม อ่าต้องได้สิ นี่แน่ อู้แต่เมื่อคืนโดดเยอะมากเลยนะตอนที่ผมมากู้แล้วเนี่ยถ่ายวิดีโออะด้วยอะ กบโดดเพียบเลย ถ้ามีลูกปลาก็จะพยายามมาดักครับที่นี่ แหลมมันเยอะดีครับเมื่อคืนส่งเลยตายแดงหนึ่งแดง แต่เข้าตัวเดียว <laughs> เอาสวยดีครับหนุ่มนี่ได้ทั้งปลาทั้งกบเช้าไม่ได้เลยครับผม <laughs> เมื่อคืนก็ ผูกไว้ไอ้นั่นขังไว้ที่บ้านปลาลูดจะจวงครับปลาดุกที่ได้ตัวเมื่อคืน เดี๋ยวแต่ปลาช่อนดูเดี๋ยว นี่ เบ็ดครับผมห้าคัน ทำไปทำมาเลือกคันนี้แหละครับหมด แต่กบตัวใหญ่นะครับเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไปนั่นก่อนใจสักวกก่อนเดี๋ยวจะหลุดซะ นี่แน่ฝนก็ตก มานะมากนี่ นี่ครับทุกคน เลือกปลาช่อนตัวเดียว นี่ ดุกลุดไปเลยอะ ขังไว้ลืมผูกป้าครับผม โดดออกไปเฉยเลย นี่ฉลองสวกใหม่ได้ทั้งกบทั้งปลา นะฮะกินง่ายๆครับพออันนี้ก็พอแล้วครับสำหรับผม อยู่ได้แล้วทั้งกบได้ทั้งปลา แจ๋วเลยแหละ ครับ สวยเลย เนี่ย แจ๋ว อ๋อเต็มมือ โอ้ดูโดจะหน้านั่นแหละทะลอกเลยฮะเดี๋ยวก็ติด โอ้มากู้ตอน กี่โมงทุ่มกว่า แต่ว่า ตอนมาไม่ได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กน่าจะติดตอนดึก สวยครับผม แต่กบกับปลา รู้แล้วครับวันนี้ ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เอาได้กันนี้แหละครับสองตัวช่อนกับปลากระกบ